สวัสดีค่ะกับการอัปเดตเทศกาลอาหารจานเด็ดโกลก ห้าแปด นะคะเราอัปเดตอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกนะคะได้รับทราบข้อมูลนะคะว่าเราจะมีการจัดงานวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด เมษายนนี้แล้วนะคะใกล้มาแล้วสำหรับงานเทศกาลอาหารจานเด็ดโกลก ห้าแปด ค่ะแล้วก็เราได้เคยพูดกันถึงเรื่องของภาชนะที่จะนำมาใช้ในการบรรจุอาหารในเทศกาลอาหารจานเด็ดวันนี้อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะท่านนายกแนะนำหน่อยค่ะว่าเป็นถ้วยอะไรยังไงบ้างค่ะ
ก็ ทำมาจากชานอ้อยนะคะก็ถือเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ภายในหนึ่งเดือนก็จะสลายไปหมดเลยนะคะแล้วก็มันมีหลายรูปแบบจะเป็นถ้วย
ค่ะ
ถ้วยน้ำนะคะเป็นจานแล้วก็เป็นชามนะคะแล้วก็มีเป็นกล่องสำหรับ บรรจุอาหารรับประทาน
ค่ะ
ไปเดินทางได้ค่ะ
เอ่อเรื่องของ ภาชนะบรรจุบางทีอาจจะเป็นของร้อนอาจจะเป็นพวกน้ำซึมง่ายไหมคะอันนี้มีการท้าพิสูจน์อะไรกันมาหรือยังคะ
ก็ส่วนใหญ่ที่กรุงเทพก็จะใช้กันอยู่มากมายจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะเคยไปเจอเขาใช้ก็ดูก็อูดีมากนะคะแต่ว่าเราก็ห่วงว่าเฮ้พี่น้องแม่ค้าก็จะยอมไหวไหมในต้นทุนแต่ว่าหลังจากที่ไปคุยแล้วก็ไม่แพงค่ะคุณเจน
ค่ะ ค่ะ
ยอมยอมยอมรับในราคานี้ได้ค่ะ
ค่ะ คือเรื่องของภาชนะที่ทำจากชานอ้อยต้องบอกว่าเป็นวัสดุจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยในการบริโภคอันนี้แน่นอนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่เพราะว่าถ้าหากว่ายังใช้โฟมอยู่เนี่ยความเสี่ยงปัจจุบันนี้เราจะเห็นผลการวิจัยด้วยนะคะท่านนายกว่าเอ่อเรื่องของโรคมะเร็งก็มีบ่อเกิดมาจากพวกกล่องโฟมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกของเราแล้วก็ผู้ที่มาเที่ยวชมงานเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานนี้นะคะภาชนะที่จะใช้ในงานก็คือจะเป็นชานอ้อยทั้งหมดเลย นะคะ
ผู้ประกอบการที่อยู่ในส่วนกรกเราเนี่ยก็ทุกคนก็จะ ใช้ใช้ประเภทที่มาจากชานอ้อยส่วนส่วนที่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราก็คงจะต้องแจ้งเขาในวันที่เขามาจำหน่ายในวันแรกนะคะเพราะถือว่าเขามาจากทางไกลไม่ได้ร่วมประชุมกับเราด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเขามาเห็นในราคานี้เขาคิดว่าเขาน่าจะยอมรับได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วจะเพียงพอเหรอคะสำหรับการจำหน่ายเพราะดูจากปริมาณคนที่เข้ามาเนี่ยเราจัดกันห้าวันด้วยกันนะคะจะมีเพียงพอหรือเปล่าสำหรับการใช้หรือว่าสามารถที่จะสั่งออเดอร์มาได้ต่อเนื่องค่ะ
เออเอาสั่งมามามากเลยค่ะคิดว่าคงเพียงพอนะคะแล้วก็ถ้าเกิดไม่พอเราก็คงจะสั่งส่งด่วนมาได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอ่านี่เนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับการจัดงานเทศกาลอาหารจานเด็ดโกลก ห้าแปด ปีนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้เป็นกล่องโฟมนะคะแล้วก็ภาชนะที่อาจจะเป็นพวกพลาสติกทนร้อนทั่วไปแต่ปีนี้เนี่ยเพื่อที่จะดูแลสุขภาพนะคะตามนโยบายของรัฐบาลด้วยที่จะดูแลความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเทศบาลเมืองสุไหงโกลกของเราก็พยายามที่จะทำความสุขให้พี่น้องประชาชนผ่านกิจกรรมเทศกาลอาหารจานเด็ดโกลก
ค่ะ
ห้าแปด นี้แหละค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็คือเรื่องของมาตรการการรักษาความปลอดภัยอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆแล้วก็หลายท่านเนี่ยก็มีความวิตกกังวลว่า จัดงานแล้วจะมีเรื่องเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเรื่องนี้ท่านนายกให้ความมั่นใจยังไงได้บ้างคะ
เราให้ความสำคัญนะคะเพราะว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ว่าท่านเองก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะเรามีการ เชิญผู้เกี่ยวข้องนะคะโดยท่านนายอำเภอก็จะเป็น ประธานในการประชุมทุกครั้งนะคะแล้วก็
ค่ะ
เราก็ทำงานกันทั้งสี่ฝ่ายนะคะว่าจะเป็น ทางอำเภอทางตำรวจทางทหารแล้วก็ภาคประชาชนนะคะเราร่วมกันที่จะมาดูจุด ตรงส่วนไหนที่ควรจะต้องมีการเสริมแต่งให้มันเต็มขึ้นนะคะ ก็คิดว่าตัวเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะ
เราคงจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องเชื่อมโยงถึงสถานที่จอดรถเรื่องของการที่จะเข้าออกบริเวณงานนะคะหลายๆงานที่ผ่านมาก็อาจจะมีเสียงบ่นกันอาจจะไม่สะดวกอาจจะเดินไกลหน่อยนะคะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ทุกครั้งท่านเรื่องเราปลอดภัยต้องมีปัญหานิดนึงเรื่องเรื่องความไม่สะดวกแต่คิดว่าประชาชนเข้าใจ
ค่ะ
ที่ผ่านๆมาเนี่ยถ้าเกิดประชาชนเข้ามาในงานแล้วเขารู้สึกว่าไม่มีการตรวจหรือเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเดินกันแบบเอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมาแล้วมีการตรวจเข้มงวดเนี่ยเขาก็มีความสบายใจ
ค่ะ
ตรงนั้นก็คิดว่าเราได้คุยกับทางทหารพยายามที่จะลด ระยะทางให้มันกระชับขึ้นแต่ว่าก็ต้องปลอดภัยด้วยนะจุดตรวจเราตรงนั้นก็คงจะเพิ่มจุดตรวจมาอีกหนึ่งจุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เรื่องสถานที่จอดรถนี่เราก็พยายามที่จะ จัดให้ ให้ใกล้ที่สุดนะคะก็คือบริเวณหน้าอำเภอสุไหงโกลกเรานะคะถ้าเทียบกันแล้วก็ตรงหน้าโรงเรียนสุไหงโกลกเราก็จะแบ่งโซนไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าบริเวณชุมชนตรงงูเห่านะคะคิดว่า
ค่ะ
ประชาชนเดินไม่ไกลเพราะเดินมาทุกด้านนี่จะเจอจะเจองานหมด
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าเดินเข้ามาตรงโซน ทางด้านสถานีรถไฟเราก็จะมาเจอสินค้าราคาถูกถ้าเดินมาจากทางด้านอำเภอสุไหงโกลกเราที่ทำการก็เข้าไปเจอบูธของบริษัทบริษัทรถที่มาโชว์กันก็คิดว่าเดินไม่ไกลแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของการจัดงานแน่นอนว่าจัดงานใหญ่นะคะชาวมาเลเซียเรามีการเข้าไปประชาสัมพันธ์หรือว่าเข้าไปเชิญชวนยังไงบ้างเพื่อให้เขามาเที่ยวงานของเราอะค่ะ
เออมาเลเซียเราเนี่ยเข้ามากันหลายปีแล้วนะส่วนใหญ่ก็คือ มาเที่ยวแล้วก็ซื้อของกลับไปทานที่ประเทศของเราเองปีนี้เราก็มีการ
ค่ะ
เชิญตัวแทนของภาครัฐเข้ามานั่งคุยแล้วสักสองครั้งนะคะเขาเลยเสนอในเรื่องที่จะเอาอาหารมาร่วมกับเราแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ย ทำรายละเอียดแผ่นปลิวเขาจะไปไปติดประกาศสัมพันธ์ให้
ค่ะ
ก็คิดว่าเราคงต้องประสานไปทางกงสุล ใหญ่ในเมืองตะบลูในการช่วยประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่งค่ะ
เรื่องของเส้นทางสัญจรกรณีถ้าหากว่าเป็นคนต่างพื้นที่หรือว่าชาวมาเลเซียเข้ามาเนี่ยเราจะมีวิธีการสังเกตหรือว่าการให้บริการยังไงเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกกลุ่มนี้บ้างในการที่จะเดินทางเข้ามาบริเวณพื้นที่จัดงานนะคะ
ในวันพิธีเปิดวันที่เจ็ดเราได้เชิญจากมาเลเซียมาก็ประมาณสักหกสิบท่านนะคะ เราก็อำนวยความสะดวกให้นะคะตรงนั้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องไทยมาเลเซียก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะเป็นเมืองพี่น้องก็จะรู้จักกันแล้วก็จะจะดูออกว่ามาจากประเทศอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาเข้ามาเราก็จะต้อนรับเขาเต็มที่อยู่แล้วค่ะจาก
ค่ะ
ชาวมาเลเซียค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้สำหรับประเด็นที่เราพูดคุยกันนะคะทั้งเรื่องของภาชนะที่จะใช้ในการบรรจุอาหารในพื้นที่เรื่องของมาตรการการรักษาความปลอดภัยนะคะเรื่องของการที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จัดงานนะคะก็จะครอบคลุมในเรื่องที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจมีความสบายใจมากขึ้นกับการมาเที่ยวงานเทศกาลอาหารจานเด็ดด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ